ถ้าทำสมาธิแล้วไปรู้อดีตของตัวเองไปรู้เห็นนะ มันเป็นเพราะอะไร แล้วก็ควรจะฝึกอย่างไรต่อนะ การฝึกสมาธิ ถ้าฝึกแบบพุทธนะครับฝึกสมาธิแบบพุทธจริงๆนะ เอ่อสิ่งที่มันจะต้องเห็นเป็นธรรมดาก็คือภาวะของกายภาวะของใจนี้ โดยความเป็นนิมิต โดยความเป็น เอ่อเครื่องแสดงความไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราเขา นะอันนี้ผมพูด ถึงการฝึกสมาธิแบบพุทธก่อนนะ ยังไม่ได้พูดถึงตัวสมาธิที่ผู้ถามได้ถามมานะตรงตรงนั้นเนี่ยคือบางคนอาจจะไปฝึกสมาธิแนวอื่นหรือว่าจะทำมาอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่อันนี้ผมขอพูดถึงสมาธิแบบพุทธจริงๆก่อน สมาธิแบบพุทธ ถึงจุดหนึ่งนะ มันจะ มีความนิ่ง มีความพร้อมจะรู้ตามจริง อย่างเช่น นะเริ่มต้นขึ้นมาเรารู้ตามจริงก่อนว่าหายใจเข้าหรือหายใจออกหายใจยาวหรือหายใจสั้น จนกระทั่งมันรู้สึกถึงความเป็นร่างกายที่กำลังนะเป็นเครื่องสูบลมเป็นเครื่องพ่นลม ไม่รู้สึกว่ามีตัวมีตนอยู่ในกายนี้ แต่จิตที่มันนิ่งจิตที่มันว่างจิตที่มันไม่ตัดสินจิตที่มันไม่จำ ว่า กายนี้มันดีแค่ไหนมันรูปนั่งหน้าตาอย่างไรนะมันชื่ออะไรอยู่เห็นแต่ความเป็นกายเห็นแต่ว่าเออเนี่ยหัวหูเป็นอย่างนี้รูปพรรณสันฐานเป็นอย่างนี้เนี่ยนั่งอยู่ท่านั่งมันมีความรู้สึกว่า เอ่อร่างนี้ถูกยกขึ้นด้วยกระดูกสันหลังฉาบทาด้วยเลือดเนื้อนะมันเห็นความจริงแบบนี้เข้าไปเรื่อยๆแล้วนะว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่บุคคล มีแต่ความเป็นรูปพรรณสันฐานแบบนี้ ถึงจุดหนึ่ง มันจะเกิดความรู้ขึ้นมาเองว่าก่อน ที่จะมานั่งอยู่แบบนี้ด้วยลักษณะรูปพรรณสันฐานแบบนี้เนี่ยมันเคยมีการเคลื่อนไหวอย่างไรมามันเคยมีเหตุการณ์ อะไรเกิดขึ้น กับร่างกายนี้หรือสภาวะจิตใจแบบนี้ นะ มันเห็นเป็นเหตุการณ์คือไม่ได้มองว่าร่างกายนี้เป็นก้อน อะไรก้อนหนึ่งไม่ใช่ตัวบุคคลไม่ใช่เราเขา แต่เป็นตัวเหตุการณ์ เคยประพฤติเคยกระทำการอะไรมาบ้างแล้วมันจะเห็นเป็นช็อตๆนะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเห็นเป็นภาพ นิมิตอะไรที่ เอ่อเป็นเป็นลักษณะรูปร่างหน้าตาแบบอื่น อาจจะเป็นเทพเจ้าหรือว่าอาจจะเป็นเปรตนะบางคนเห็นตัวเองเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีนะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะขอบอกนะครับว่ายังไม่ได้ประกันนะ ว่าเราเห็นของจริง เราเห็นไอ้สิ่งที่มันเป็นอดีตชาติจริงๆเครื่องยืนยันว่าเราได้เห็นอดีตชาติจริงๆนะคือความสามารถที่จะระลึกรู้ ว่าเคยไปทำอะไรมาบ้างเหมือนกับที่ เราสามารถจะแน่ใจได้ว่าไอ้ตัวนี้ตนนี้เนี่ยเมื่อชั่วโมงที่แล้วมันอยู่ห้องไหนมาก่อนมันกินข้าวหรือว่ามันอาบน้ำอยู่หรือว่าอ่านหนังสืออยู่หรือว่าเล่นเน็ตอยู่ มันมีความชัวร์ แบบ ถอยหลังไปเนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยว่าเราได้ทำอย่างนั้นจริงๆไม่มีไอ้ความลังเลสงสัยเป็นอื่น นี่อย่างเมื่อชั่วโมงที่แล้วยืนยันใช่ไหมว่าเออเรามีตัวมีตนมีเหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะมานั่งตรงนี้จริงๆแล้วเมื่อวันก่อนหน้านี้แหละเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้แหละเมื่อเดือนก่อนหน้านี้แหละเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องยืนยันสืบทอดไปเรื่อยๆมีเครื่องยืนยันนะเป็นความจำสมมุติว่าไอ้ความจำช่วงช่วงใกล้เราเรียกว่าเป็นความจำชุด A ความจำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็น B เดือนที่แล้วเป็น C นะไล่ไปเรื่อยๆจนถึง Z Z เนี่ยนะคือความจำได้ ในสมัยที่ยังแบบเบาะ แล้วคนที่จะทะลุไปจริงๆนะในอดีตชาติจริงๆนะ จะต้องสามารถระลึกได้จำได้ ว่าตอนอยู่ในท้องแม่เนี่ย มันมีความรู้สึกยังไงมันมีความนึกคิดยังไง แล้วทางการแพทย์เนี่ยก็พิสูจน์แล้วนะว่าเด็กเนี่ยมันรู้เรื่องนะไม่ใช่ไม่รู้เรื่อง รู้เรื่องตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ซึ่งหมายความว่ายังมีชุดความจำ อยู่ในท้องแม่ได้ถ้าหากว่าระลึกไปได้นะ มันมีตรงนั้นอยู่จริงๆเพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่จำไม่ได้ นะคนเดี๋ยวนี้ทางการแพทย์ก็จะอธิบายว่า เซลล์สมองมันตายไปมันถูกลบทับเหมือนข้อมูลในฮาร์ดดิสก์นะตอนสามขวบเนี่ยมันจะมีเซลล์เกิดใหม่เยอะมหาศาลเลยในสมองแล้วมันก็ไปลบของเก่าทิ้งเนี่ยอันนี้เป็นคำอธิบายแบบแพทย์แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะเพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในภวังค์ ภวังค์ของจิตนะภาวะที่ไม่รับรู้ของจิตเนี่ยมันเยอะมันเยอะมาก ถ้าเราขุดค้นลงไป ด้วยสมาธิที่มันเป็นสมาธิที่มีความหนักแน่นจริงๆระดับฌานนะเศษของฌานหลังจากออกจากฌานแล้วเนี่ยระลึกได้ อย่างชัดเจนเป็นภาพเนี่ยมันจะเห็นไปเป็นช็อตๆลงไปจนกระทั่งอยู่ในท้องแม่แล้วก็ทะลุ ผ่านตรงนั้นไปได้เรียกว่านะเป็นการระลึกชาติจริงๆคือมันมีความจำชุด A ชุด B ชุด C ชุด Z เป็นตัวยืนยัน เป็นเครื่องบอกว่าเนี่ยไม่ได้เพ้อไปเองไม่ได้เห็นภาพไปเอง แต่มีความระลึกได้อยู่จริงๆว่าเนี่ยนะมันสืบทอดมาเป็นทอดๆแล้วพอ ถ้าไปถึงตรงนั้นได้จริงเนี่ยนะอยู่ในท้องแม่ได้จริงแล้วทะลุออกไป มันก็จะเป็นอีกตัวตนหนึ่งก่อนที่จะก่อนหน้าที่จะมาเป็นตัวตนแบบนี้ นี่แหละตัวนี้แหละที่มันเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติของเอ่อการระลึกชาติของจริงนะปุพเพนิวาสานุสติญาณ นี้ถ้าเรานั่งสมาธิ แล้วเกิดความรู้สึก คือไปเห็นภาพ ว่าเคยเป็นนั่นเป็นนี่มาก่อน มันก็มีอยู่สองทาง ให้ตัดสินนะ คือว่า หนึ่งอาจจะจริงก็ได้ คือ ยังไม่ต้องปฏิเสธ สอง เป็นภาพลวงตาเป็นภาพลวงใจ ที่มันเกิดขึ้นปรุงแต่งขึ้นไม่แตกต่างจากความฝัน นี้เราจะพิสูจน์ได้ยังไง ว่าจริงหรือไม่จริงนะ จริงหรือไม่จริงเนี่ยดูง่ายๆเลยว่าถ้าเป็นความจริงนะ เราจะสามารถ เข้าสมาธิแล้วเห็นภาพแบบนั้นได้อีกและระลึกได้มากขึ้นเรื่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าในภาพแบบนั้นมันมีรายละเอียดชีวิตอย่างไร รายละเอียดจะค่อยๆโผล่มา แล้วความทรงจำนะมันจะค่อยผุดผุดผุดขึ้นมาเหมือนกับเราค่อยๆนึกออกว่าตอนเด็กๆเคยคิดอะไรเคยนึกอะไรเคยทำอะไร จะเห็นเป็นทีละช็อตทีละช็อตหรือบางทีมันอาจจะท่วมทะลักเข้ามานะว่าเออไอ้ที่เคยมีภาพแบบนี้นะประกอบอยู่ด้วยพฤติกรรมหรือเหตุการณ์ นะอย่างไร นะเราระลึกได้สมัยเด็กอย่างไรนะก็ระลึกได้กับไอ้ในอดีตแบบนั้นเหมือนกันถ้าหากมันเป็นความจริง แต่ถ้าหากภาพนั้นมีมาแค่ภาพเดียว นะแล้วก็ไม่ได้มีความทรงจำอะไรที่แตกกิ่งก้านสาขา ลึกซึ้งลงไปเนี่ยอย่างนี้ให้สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นภาพลวงใจ นะ อ่ะอันนี้เมื่อกี้พูดถึงว่า เห็นไปแล้วมีประโยชน์ยังไงใช่ไหมแต่เห็นไปแล้วเนี่ยมันมันใช่หรือไม่ใช่ทีนี้เรามาพูดถึงว่าเห็นแล้วมีประโยชน์อะไร ถ้าเกิด คนที่สนใจปฏิบัติธรรมเจริญสติ นะ แล้ว วันหนึ่ง เกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า เราทำทำไปเนี่ย ไม่รู้จะเอาประโยชน์อะไร คือถ้ามันยังไม่รู้ยังไม่เห็นยังไม่เชื่อ ว่าไอ้การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันเป็นโทษมันเป็นภัย ร้ายแรง เราก็จะปฏิบัติธรรมไปอย่างนั้นเนี่ยปฏิบัติธรรมเพื่อให้มีความสุข ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเพื่อให้พ้นทุกข์ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเพื่อให้หลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวเป็นตน แต่ถ้าหากว่า มันระลึกชาติได้จริงๆรู้ว่านะนี่ไม่ใช่ตัวตนเดียว ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราแค่ตัวเดียว มันยังมีไอ้ ความเป็นกายอื่นความเป็นใจอื่น ในอดีตย้อนหลังมาเนี่ยไอ้ที่มันทิ้งไว้ข้างหลังแล้วลืมไปหมดแล้วเนี่ย นะ อย่าง คือพูดง่ายๆว่าที่เรายึดอยู่นี่ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเรา จริงๆแล้วเป็นแค่ ส่วนหนึ่งชิ้นส่วนเดียว ของภาพ ที่เรามองไม่เห็นทั้งหมด เราจะเห็นภาพทั้งหมดเนี่ยต่อเมื่อเราออกจากกรอบของภาพไปให้ได้ซะก่อน คือถ้าเราไม่เห็น ว่านอกกรอบเป็นยังไงนะเราไม่มีทางเห็นว่าภาพทั้งหมดเป็นอย่างไรด้วย เราอยู่ในจุดเล็กๆของภาพแล้วเราก็ทึกทักว่านั่นน่ะคือภาพทั้งภาพมาตลอดตลอดทั้งชีวิตนี้เลย แต่ถ้าเราออกไปจากกรอบ ที่มันแคบจำกัดนั้นได้เนี่ยนะ ออกไปจากกรอบได้มองมาเห็นว่าภาพทั้งภาพคืออะไรเราจะรู้นะว่ามันมีตัวที่ถูกฝังดินไปแล้วมันมีตัวที่ถูกเผาไปแล้วหรือมีตัวที่มันสลายสภาพความเป็นทิพย์สลายความความเป็นไอ สภาพเปรตสภาพสัตว์นรกอะไรต่างๆเนี่ย หายไปหมดแล้วเนี่ยนะ ไม่รู้ กี่ล้านกี่สิบล้าน กี่แสนล้านร่าง ที่ผ่านมานะอย่างเวลา เราอ่านนิยายหรือว่าดูละครอย่างบุพเพสันนิวาสบุพเพสันนิวาสอย่างเงี้ยนะ เราก็จะมองกันเป็นแค่ช็อต สั้นๆชาติก่อนเคยเป็นอะไรกันมานะชาตินี้จะได้อยู่กันอีกหรือเปล่าตลอดรอดฝั่งไหม มันจะเห็นอยู่แค่นี้เนี่ยเป็นเป็นภาพที่เหมือนกับเอ่อคือขยายใหญ่ออกมาจากจุดเล็กๆจุดเดียวร่างกายเดียวแค่นี้แค่หน่อยเดียวนะ ถ้าเราเห็นภาพทั้งหมดจริงๆมันต้องเป็น ภาพที่นะ มีการ เกิดแล้วตายเกิดแล้วตายเกิดแล้วตาย จากความเป็นอย่างหนึ่งไปสู่ความเป็นอีกอย่างหนึ่งตามกรรม มานับอนันตชาติ นับภพนับชาติไม่ถ้วนบอกเคยเป็นผัวเป็นเมียกับใครมาเนี่ยมีคู่แท้หรือว่าเนื้อคู่อะไรต่างๆเนี่ยนะ มันมีมา จน เรียกว่า นะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเคยตรัสไว้ครั้งหนึ่งว่า ไอ้ที่เจอเจอกันเนี่ยที่เห็นเห็นกันบุคคลที่มันมีความสำคัญกับชีวิตของเรานะไอ้ที่ไม่เคยเป็นญาติไม่เคยเป็นพ่อไม่เคยเป็นแม่ไม่เคยเป็นพี่ไม่เคยเป็นน้อง ไม่เคยเป็นเพื่อนไม่เคยเป็นอะไรกันมาก่อนเลยไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆคือพระพุทธเจ้าท่านตรัสนะบอกไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆ ส่วนใหญ่เนี่ยที่ ดีต่อกันหรือว่าทำร้ายจิตใจกันเนี่ย มันเคยเป็นอะไรกันมาก่อนทั้งนั้นเนี่ยบางบางทีเนี่ยแทบจะฆ่ากันตายอยู่เนี่ยนะ เจ็บแค้นเหลือเกินเนี่ย อาจจะเคยเป็นพ่อเป็นแม่เคยเป็นลูกที่รักกันปานจะกลืนก็ได้ นี่พอยต์หรือว่าไอ้ความสามารถในการระลึกชาติเนี่ย มันจะไม่ใช่ แค่เอาไว้คุยกันเล่นๆหรือว่าเถียงกันเล่นๆว่า ของจริงหรือของหลอก แต่มันรู้ประจักษ์ใจเลยว่าเฮ้ยเนี่ย กายเนี้ยร่างกายนี้นะสภาพจิตใจแบบเนี้ย มันแค่ส่วนเล็กๆของตัวตน ตัวตนของเราทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่ตัวนี้มันไม่ใช่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ที่คุณกำลังเห็นเนี่ยนะมันก็เป็นแค่ ห่วงโซ่ ห่วงหนึ่งในสังสารวัฏในใน ตัวตนแบบที่เนี่ยนะที่คุณจดจำไว้เป็นดังตรินอะไรเนี่ยนะ ชื่อจริงชื่อสรันอะไรเนี่ย รูปร่างหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะจริงๆแล้วเป็นแค่หน้าหนึ่ง เป็นแค่หัวโขนหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ตาย เดี๋ยวคนก็ลืมนะ ทีนี้จะได้ไปทุกข์ต่อหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับว่าจะสามารถถอดถอนอุปาทาน ว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวเป็นตนได้ไหม ถ้าหากถอดถอนได้ก็โอเคสบายไป ก็เป็น ผู้พ้นทุกข์ แต่ถ้าหากยังถอดถอนไม่ได้ก็ต้องทุกข์ต่อมีหน้าตาแบบอื่นต่อมีชื่อมีนามสกุลแบบอื่นต่อนะเช่นเดียวกันผู้ฟังนะจะกี่คนก็ตาม มันก็มี ธรรมชาติของตัวของตนแบบนั้นแหละซึ่ง ทุกคน ถูกธรรมชาติเนี่ยตีกรอบไว้วางกรอบไว้ว่าเกิดใหม่เนี่ยต้องลืมหมด ไม่มีใครจำได้เลยนะ มีน้อยมากไอ้อย่างเด็กระลึกชาติอะไรเนี่ยที่ระลึกชาติได้ก็เพราะว่าช่วงสามขวบบ้างห้าขวบบ้างเนี่ยได้พบกับเครื่องกระตุ้นเก่าๆนะที่ทำให้ระลึกได้ว่าตัวเองเคยเป็นอะไรมา เกิดเช่นเกิดในละแวกเดิมนะที่ ยังมีญาติพี่น้องเก่าๆอาศัยอยู่ยังมีตึกรามบ้านช่องที่คุ้นคุ้นตาอยู่นะหรือบางคนเนี่ยไปเห็นตัวเองใน รูปนะคือเห็นไอ้เรื่องสงครามเห็นเรื่องอะไรแล้วเออนี่เราอยู่ในสงครามนี้ด้วยเคยเป็นทหารแบบนี้ด้วยอันนี้ก็มี ซึ่งมันเป็นเรื่องเฉพาะตน มันเป็นเรื่องที่บอกไปยังไงก็ไม่มีทางที่คนทั้งโลกจะเชื่อได้เพราะนั่นไม่ใช่หลักฐาน ไม่ถือเป็นหลักฐานนะเป็นเรื่องเฉพาะตนเป็นความรู้เฉพาะตัวว่าเออไอเนี่ยนะฉันเคยเกิดมาของฉันอย่างนี้จริงๆต่อให้พิสูจน์ว่านะไปรู้เรื่องเก่าๆในอดีตของตัวเองนะเคยซ่อนเคยซุกอะไรสมบัติไว้ที่ไหนนะ คนที่มันฟังอยู่อีกฝั่งโลกหนึ่งไม่ได้ประจักษ์กับตัวนะ ก็ไม่สามารถที่จะเชื่อได้อยู่ดีคนเนี่ยนะมี เจ็ดพัน ล้านคน แต่คนระลึกชาติได้เนี่ยมีแค่ไม่กี่ร้อยไม่กี่พัน นะมันไม่สามารถที่จะเอาคน เจ็ดพัน ล้านเนี่ยไป ดูหลักฐานของเด็กระลึกชาติแล้วเชื่อ คือต่อให้ต่อให้รู้ว่าเนี่ยเด็กคนเนี้ยเฮ้ยมันพูดจริงมันสามารถรู้อะไรที่เกินมนุษย์ได้จริงๆมันก็จะหาเหตุผลหาอะไรมาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการสืบทอดมาทาง ดี เอ็น เอ ทางโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆอยู่ดีคือถ้าคนรักจะไม่เชื่อสักอย่างแต่ถ้าหากว่าเราสามารถระลึกชาติ ด้วยกำลังสมาธิของตัวเองด้วยความสามารถที่จะเห็นสืบไปเป็นทอดๆว่าเฮ้ยมันมีไอ้พฤติกรรม แบบนี้มีไอ้ตัวตนแบบนี้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตามลำดับมาเนี่ยอย่างนี้ไม่มีทางที่ใครจะมาลบล้างความเชื่อของคุณได้เพราะความเชื่อนั้นมันก้าวก้าวล่วงไปถูกก้าวล่วงไปนะเป็นความเห็นจริงเป็นความระลึกได้จริงๆอันนี้แหละคือประโยชน์ของการระลึกชาติของจริงนะครับ